สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หารถดีๆวันนี้พี่หลามกับน้องสินจาก Car Addict นะครับ เราอยู่กับ
ครับผม
Honda City Gen หก
ซิตี้ ปี สองพันสิบเจ็ด ครับผม
ปี สองพันสิบเจ็ด
รถมือสองสภาพดี เหมือนใหม่ของแท้ แนะนำบริการผ่านใจได้สบายทันสมัยทุกแนวทาง มาดูกันเถอะ
City นี่มีหลาย gen ไอตัวที่เข้ามาขายในบ้านเราเนี่ยตัวแรกๆเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะเป็น gen สามละ
โอ
เพราะว่าเราต้องนับตั้งแต่
้
gen ที่ญี่ปุ่น
ไอที่มันเป็นแมงสาบ
ใช่
อ่า
นะฮะตัวนั้นจะเป็น gen แรกในบ้านเราแต่ในในตลาด worldwide
ตลาดโลกคือยี่เจนสาม
gen สามเพราะฉะนั้นนับต่อเนื่องมาตัวนี้จะเป็น
อ๋อ
gen ที่หก
อืม
ถ้ามาบ้านเราตัวนี้ก็น่าจะเป็น gen ที่สามหรือสี่
เจน สี่
อ่า
อ่าเพราะมาบ้านเราคือเจนสามเริ่มต้นเริ่มที่สาม
ใช่ไหม ใช่ ใช่
อ่า
นะฮะก็จะเป็นรถยอดนิยม city car
ครับ
ตัวหนึ่งเพราะหลังจากที่ Honda เนี่ยเคยขายอยู่ City กับ Jazz
ครับ
แล้ว Honda ก็เลิกขายแจ๊สแล้วก็ควบรวมทุกอย่างทำเป็นทั้งซีดานทั้งแฮชแบ็ก
อ่า ครับ
เรียกรวมเป็น City อย่างเดียว
ใช่
นะฮะเพราะว่าตลาดอเมริกาเนี่ยเขาใช้แต่ City เลย
อ๋อ
ไม่มีแจ๊ส แจ๊สนี่มีแค่ญี่ปุ่น
ครับ
กับแถบเอเชียเท่านั้น
โอ้แต่แจ๊สเป็นรถใช้ดีนะพี่หลาม
แต่แจ๊สสวยไง
ใช
ผมผ่มก็แอบเสียดายอย่างอย่างแจ๊ส gen ล่าสุดอะไรที่ใช้กันอยู่ในญี่ปุ่นเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
พอไม่มาบ้านเราเราก็เลยไม่เคยเห็นตัวนั้นเลย
เออตัวนั้นน่ะน่ารักตัวนั้นน่าน่ารักมากเลย
นะตัวนั้นสวย หน้ามันจะหักเหมือนน้องหมูเด้งหน่อย
ใช่ใช่ใช่
หน้าโหนกๆตัวนี้
ครับ
City Gen หก ปี สองพันสิบเจ็ด
ครับ
ราคาเท่าไหร่
คันนี้ราคาน่ารักเลยครับ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น
สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ถ้าคุณหยุดคลิปเราไว้ตรงนี้แล้วคุณออกไป Google
ครับ
ไป Facebook แล้วไป search ดูว่า Honda City Gen หก ปี สองพันสิบเจ็ด เขาขายกันอยู่เท่าไหร่
ครับ
คุณก็จะเจอว่ามีราคาตั้งแต่ สามแสนสองหมื่น
สามแสนสองเก้า
แล้วแต่สภาพรถแล้วแต่
ใช่ครับ
ร้านขายว่าจะขายสภาพไหน
แล้วแต่ไมล์ด้วย
ไปจนถึง สามแสนเก้าหมื่น เลย
ใช่ครับ
นะฮะราคาเฉลี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ สามแสน กว่าๆใช่
ประมาณสามแสนห้า คันนี้ขายต่ำเฉลี่ยลงมานิดนึง
อ่าคันนี้ต่ำกว่าค่ากลางลงมานิดนึง
นิดนึงใช่
แต่จุดเด่นของคันนี้
ครับ
คือ
วิ่งมาเพียง ห้าหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้น
วิ่งน้อยมาก
กับระยะเวลาเจ็ดปี
เจ็ดปี สองพันสิบเจ็ด จนถึงตอนนี้เจ็ดปี
ครับ
เดี๋ยวปีหน้าจะขึ้นปีที่แปดแล้วแล้วเพิ่งวิ่ง
ครับ
ห้าหมื่นห้าพัน แสดงว่าปีหนึ่งไม่ถึงหมื่น
เจ็ดแปดพันโล
โอ้โหน้อยมาก
น้อยมากสำหรับรถใช้งานนะครับ
นะฮะ ใช่
อ่า
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ background ของรถคันนี้
ครับ
นี่คือรถของลูกชายเจ้าของอู่
ถูกต้องครับอ่าอู่ดังย่านลาดพร้าว
<laughs> เพราะเพราะฉะนั้นรถคันนี้น่าจะสภาพดี
<laughs> ครับก็เรียกว่าซ่อมมาเนี่ยพื้นฐานดีนะครับ
ใช่ไหมฮะ ดูแลอย่างดี
อ่าครับผมแต่ว่าก็พอในมือลูกชายก็อาจจะพ่อดูแลมาให้ดีลูกอาจจะใช้ไม่ค่อยได้ดูแลเพราะมีคนดูแลให้
อ่า อ่านะฮะจุดเด่นของรถคันนี้คือวิ่ง
อ่า
ห้าหมื่นห้าพัน
ครับผม
ทีนี้เรามาพิจารณาสภาพรอบคันก่อนเอาภายนอกก่อน
ครับ
สีสินใช้ติ๊กเน็ตวัดอยู่ยังครับ
ตัวนี้เนี่ยมีสีเดิมบางชิ้น
ครับ
อ่าก็อย่างมีฝาเนี่ยน่าจะมีพ่นมาแล้ว
อ่า อันนี้น่าจะพ่นมาแล้ว
ใช่ใช่ครับ
แต่ว่าอู่ที่เขาพ่นก็คือเจ้าของบ้านเขาเอง
ใช่ครับ
นะฮะ
หลังคาเดิมซอกเดิมคันนี้
หลังคาเดิมซอกเดิม
ครับ
ด้านหน้าเป็นไงครับมีตรงไหนที่เปลี่ยนสีมาอีก
ด้านหน้าเนี่ยน่าจะมีเห็นร่องรอยจากป้ายทะเบียนเนี่ยน่าจะมีการแปะมาแล้วนิดหน่อย
อ่า
แต่ว่าคานเดิม
อ่าคานเดิม
อ่าคานเดิม
นะครับ เรียกว่ามีซ่อมสีมันนิดหน่อย
มีซ่อมสีเป็นรถใช้งานเป็นแบบเหมือนรถเด็กใช้อะครับ มันก็จะมีแผลมีอะไรบ้าง
อ่า อาจจะไปจอดใต้ต้นไม้มีรอยสะเก็ดหินอะไรกัน
ใช่ครับใช่
นะฮะก็เก็บสีกันตามปกติไป
ครับผม
สภาพโดยรวมของสีเราให้ให้ได้สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหม
แถวๆนั้นครับพี่หลาม
แถวๆนะ
ครับ
แปดสิบเก้า เก้าสิบแล้วกัน
ใช่ใช่ครับ
อ่านะฮะเพราะว่าเลขเก้าเนี่ยระดับเก้าสิบมันต้องให้แบบสีที่ดีจริงๆเนาะแต่จะทรุดโทรมตามกาลเวลาแต่นี้มีซ่อมบ้างเราขอหักอีกสัก
ใช่ใช่ ใช่ สักเปอร์เซ็นต์อ่าเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์ ให้เหลือแปดสิบปลายๆแล้วกันแปดสิบแปด
อ่าใช่ใช่
แปดสิบเก้าแล้วกัน
ครับ
ประมาณนี้
ประมาณนี้ครับผม
นะฮะอ่ะในออปชั่นรอบคันมีอะไรอะไรให้บ้างครับ
ตัวนี้เนี่ยรุ่น V plus
ครับ
นะครับ ถามว่าทำไมถึงถึงรู้ว่าเป็นรุ่น V plus เพราะว่า
ห้า
ตัวที่เป็นรุ่น V plus เนี่ยจะมีกล้องหลัง
อ๋อ
เริ่มต้นแล้วก็แม็กสิบห้าเพราะถ้าเป็น เอส วี อ่ะมันจะขึ้นแม็กสิบหกละ
อ๋อ
อ่าถ้าเป็น V V plus ยังสิบห้าแล้ว V กับ V plus ต่างกันตรงกล้องมองหลัง
คือ City มันจะมีสามรุ่น V V plus เอสวี
เอสวีเอส วี Plus
ฮะมีสี่เลย
ครับแล้วก็ อาร์ เอส แล้วมีมีตัวล่างอีกตัวล่างเกียร์ธรรมดา
ฮะ
มีรุ่นย่อยอยู่ประมาณห้ารุ่นได้ห้าหกรุ่นได้ใช่
โอ้ ห้าหกรุ่นเออ ตัวนี้ได้ล้อสิบห้า
ได้ล้อสิบห้าครับ
ครับผม
ตัวนี้มีล้อสิบห้ามีกล้องมองหลังก็เลย
ใช่
เคาะว่าเป็น V Plus เพราะว่า
ใช่
วิทยุเนี่ยดูแล้วหน้าตาเนี่ย built-in โรงงาน
ฮะ
อ่า
ล้อเดิมยางเดิม
ล้อเดิมยางยางไม่เดิมยางเปลี่ยนมาต้นปีเลยครับสิบเอ็ดยี่สิบสี่
ยางต้นปี
ยางต้นปี ซื้อไปไม่ต้องเปลี่ยนยาง ใช้เลย
<laughs> ยังใช้ได้อีกนะฮะ
ใช่ครับ แล้วก็ใส่โยโกบูเอิร์ธมาให้
โอ้นี่
อ่านุ่มเงียบ
นะฮะ ขอบลงขอบล้อไม่มีรอยขูดนะถือว่าใช้ได้นะครับมีนิดหน่อยมีนิดหน่อย
ครับ มีนิดหน่อยนิดหน่อยเพราะว่า
มีนิดหน่อยสิวสิว
เป็นเป็นวัยรุ่นขับ
ใช่แต่ด้านข้างนี่ดูดูดีมากนะ
<laughs> ครับ
ก็คือด้านข้างเนี่ยดูรู้เลยว่าไม่มีโดน
ครับ
นะประตูสองข้างนี่ยังไม่เคยโดนมาก่อน
ใช่ใช่
นะฮะก็ถือว่าสภาพสมบูรณ์
ครับผม
นะติดฟิล์มดำมาไม่รู้เท่าอายุรถเลยปะ
อ่าผมว่าเท่านะ เพราะว่าผมขับเนี่ย ข้างหน้าเริ่มเป็นลายน้ำแล้ว
อ่าเริ่มเริ่มนะ
เป็นคลื่นแล้ว
เนี่ยฟิล์มกรองแสงเนี่ยมันจะสิ้นอายุมันน่ะสักประมาณสี่ปี
ใช่ครับใช่
ถ้าเป็นฟิล์มยี่ห้อทั่วๆไปนะคุณผู้ชมนะ
ถ้าเป็นเกรดแบบเกรดแถมโชว์รูมอ่ะ
ใช่ ใช่
สามปีอ่ะเริ่มออกลายละ
ใช่เวลาคุณซื้อรถมือสองอ่ะคุณเดินเข้าไปนั่งในรถเลย
อ่า ครับ
แล้วมองผ่านกระจกหน้าไป
ครับ
ถ้ามันเบลอหรือเป็นคลื่น
ครับ
ฟิล์มนั้นอ่ะหมดอายุแล้วแล้วน่าจะใส่มาตั้งแต่ต้นตอนซื้อรถ
ใช่ครับ โอ้ ใช่ใช่ใช่
ก็สมควรเปลี่ยน
ควรเปลี่ยนครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นซื้อรถคันนี้ไปอันดับแรกเปลี่ยนฟิล์ม
ใช่ครับ
นะฮะหมดอายุละ อย่าไปขับให้มันลายตา
ใช่ ใช่ใช่
นะฮะแล้วก็ฟิล์มด้านข้างดูเหมือนมืดไปด้วย
มืดมืดมืด
นะผมว่าสว่างขึ้นมาหน่อยน่าจะดีกว่า
ครับ
นะรถสีเข้มด้านท้ายกันชนท้ายก็ดูเอี่ยมดี
อ่ากันชนท้ายดูเอี่ยมดี
ไม่มีรอยนะฮะ
ดูดีเลยทีเดียวเชียวครับ
นี่มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้มาจากโรงงาน่
ใช มีเซ็นเซอร์ถอยหลัง
นะครับ
มีกล้องมองหลังตรงนี้บิวมาให้อยู่อยู่มากับเขาเลย
มีกล้องมองหลังอยู่ตรงนี้ นะฮะ ไฟท้องไฟท้ายยังใสอยู่ไฟหน้าก็ยังใสอยู่
ใส่ปิ้งครับ
นะฮะรถเจ็ดปีเนี่ยผมว่าถ้าเป็นรถญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
ปัญหาน้อย
ใช่ครับ
อย่างมากก็ช่วงล่าง
อ่าใช่
แต่รถคันนี้มันวิ่งมาห้าหมื่นห้า
ใช่
ช่วงล่างมันเลยยังไม่เป็นไรอ่ะ
มันยังไปได้อีกระยะเวลาหนึ่ง แล้วแต่แล้วแต่เอาไปใช้แบบไหนอ่า
ใช่ รถญี่ปุ่นเนี่ยช่วงล่างกับเบ้าโช้คจะไปสักประมาณแสนไปแล้วอ่ะ
แสนประมาณแสนเก้าหมื่นแสนอ่ะ เริ่มตุกตักตุกตักตุกตักละ
อ่าเพราะฉะนั้นข้อดีคือคุณซื้อคันนี้เนี่ย ถึงแม้ว่ารถมันจะอายุเจ็ดปี
ครับ
แต่คุณเหมือนซื้อรถอายุสี่ปีห้าปี
ใช่ใช่
แล้วคุณก็ใช้ต่อได้อีก สองสาม ปี
ใช่ครับ
โดยที่แทบจะไม่ต้องดูแลอะไรเลยจะไม่มีอะไรรวนเลย นะฮะ
แล้วก็ราคาลงมาเนี่ยน่าน่ารักเลยนะ
สบาย
เพราะว่าตอนเปิดตัวรุ่น
อ่า
V พัทเนี่ยมันประมาณหกแสนหกแสนต้นต้นๆ
ครับ อ่าแต่ถือว่าราคาแข็งเพราะว่า
อ่านี่ลงมา ราคาแข็ง
คือ Honda City เนี่ยมันเป็นรถตลาด
ใช่ครับ
เวลาคนเลือกซื้อรถมือสองเนี่ยเขาจะดูรุ่นนี้เพราะหนึ่งคืออะไหล่ซ่อมง่ายเข้าศูนย์
ประชาชนนิยม ใช่
Honda ก็ได้
ใช่ครับ
นะรถดูแลง่ายประหยัดน้ำมันขับดีมี แรง
L แอล สิบห้า เอ นี่เป็นบล็อกอมตะเลยครับ
ใช่โอ้โหเป็นบล็อกยอดนิยมอ่ะทุกวันนี้อะไหล่ถูกมากอะไหล่เครื่องก็ถูกอะไหล่รถก็ถูกเพราะฉะนั้นรถรุ่นนี้จะได้รับความนิยมราคามันเลยแข็ง
อ่าเมื่อกี้ผมแอบดูตัวเลขมาละ
เป็นไงฮะ
คันนี้ออกห้างป้ายแดงเนี่ยหกแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท
ใช่คิดดูดิเจ็ดปียังลงมาแค่ครึ่งเดียวอ่ะ
ใช่
ปกติรถถ้าราคาไม่แข็งนะสี่ปีมันหายไปเกินครึ่งละ
ยุโรปเนี่ยสามปีไปแล้วฮะห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราขายกันไปก่อนหน้านี้
<laughs> ใช่รถยุโรปนี่นะตัดออกปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
ซื้อมาปีแรกตัดหายไปเลย
สามปี
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปีสอง สี่สิบ ปีที่สาม หกสิบไม่ถึงครึ่งละ
ใช่อ่ะห้าสิบหกสิบแล้วแต่สภาพ
โอ้ แล้วแต่
อย่างคันที่พวกเราขายกันไปเนี่ย มันเป็นไมล์น้อย ก็เลยหายไปประมาณสักห้าสิบนิดๆอ่า
อ่า เราก็เลยดึงขึ้นมาได้นิดนึง
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะให้มันสมกับสภาพรถ
ใช่ใช่
นะแต่คันนี้ก็วิ่งน้อยแล้วก็ราคาก่อกลุ่ม
วิ่งน้อยวิ่งน้อยใช่
เพราะฉะนั้นถือว่าคุ้มค่านะฮะ
ไม่น้อยราคาไม่ได้โดด
เฮ้ยเติม อีแปดห้า ได้ด้วยเหรอ
ได้ครับ
เฮ้ย
เป็น Honda Generation ที่อยู่ในอนุกรมที่ อี แปดห้า เข้าไปได้แล้ว
แต่ทุกวันนี้ไม่รู้จะไปเติมที่ไหนนะ
โอ้ จริง
<laughs>
จริง ๆ นะ อี แปดห้า ทุกวันนี้หาปั๊ม แอล พี จี ง่ายกว่า
เออ
<laughs>
ผมเนี่ยตอนแรกคุณสมรทำจูน อี แปดห้า มาวิ่งหาทั้งลาดพร้าวเลยเลียบทางด่วนไม่มีต้องไปจูนใหม่
โอ้ ทุกวันนี้รถในพอร์ตหรือรถผมเองผมก็จูน อี ยี่สิบละ
ใช่
ผมก็ไม่ไหวละ
แต่รถรุ่นใหม่ๆแบบนี้มันพอ อี แปดห้า ไม่มี เราไปเติม อี ยี่สิบ เลยได้
ได้เลยได้เลยใช่
ได้เลยเพราะมันจะมีตัวที่เรียกว่า Flex Fuel
อ่า
Flex Fuel เนี่ยมันจะอ่านค่าออกเทน
ครับ
แล้วมันก็สั่งกล่องมันมี pattern ไว้แล้ว
อ่า
อี ยี่สิบใช้ชุดนี้ อี แปดห้า ใช้ชุดนี้อ่า
อ่า หยิบหยิบมาคนละชุด อ่า
ใช่ มันดึง ROM ได้หลายหลายแบบ
ครับ
เพราะฉะนั้นสบายใจไม่มี อี แปดห้า ก็เติม
ก็เติม อียี่สิบ
อี ยี่สิบไป
อ่า
<laughs> สภาพภายในเป็นไง เอามาดูหน่อย
ก็สภาพภายในเนี่ย ก็เป็นรถที่ใช้งานนะครับ แล้วก็เป็นรถใช้งานแบบใช้งานจริงๆอ่ะมันก็จะมี
คันนี้เบาะผ้านะ คันนี้เบาะผ้า
เบาะผ้าเบาะเดิม แล้วก็
ภายในดำ
มีรอยคราบที่เขาใช้งานมายังไม่ได้ยังไม่ได้คลีน เพราะว่า
อ่า
คันนี้ต้องบอกว่ารถเขายังใช้งานอยู่
ครับ
วันนี้ไปดึงรถเข้ามาว่าไม่ใช้วันหนึ่งได้ไหม
ไปยืมมา
ไปยืมมาถ่ายหน่อย
ยืมมาถ่าย นะฮะ แต่เขาตั้งใจจะขายอยู่แล้ว
ตั้งใจจะขายอยู่แล้วครับ แล้วก็จริงๆรถไซส์เนี้ยเป็นรถที่ระยะ
อ่า
legroom ก็ดี headroom ก็ดี
สบาย นั่งสบาย
เดี๋ยวเราเอา Shark Indicator เข้าไปนั่งดีกว่า อ่า
<laughs>
ข้างหลังครับข้างหลัง ลองดูครับ
โอ้ยสบาย
เนี่ย
เหลือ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 
นะฮะ
สบายสบาย
นี่คือเบาะเบาะหลังรถที่เป็น city car นะฮะ
ใช่
อันนี้ก็บอกกับอาเด็กมหาลัย หรือคนที่ทำงานเริ่มเริ่มอ่า
First jobber First jobber
first jobber อ่า พาคุณพ่อคุณแม่ไปทานข้าวได้ไม่เคอะเขิน
สองอย่างที่คุณต้องทำรถคันนี้ซื้อไปปั๊บนะ
ครับ ครับ
เปลี่ยนฟิล์ม
ครับ
ฟอกภายในสักชุดหนึ่ง
ใช่
เอาให้กลิ่นมันสะอาด
ใช่ฮะ
นะ
ฟอกภายในล้างแอร์ เปลี่ยนฟิลเตอร์ซะหน่อย
อ่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ไหนๆก็ไหนๆแล้วใช่
เพราะว่าอย่างเงี้ยให้สินดูแลให้ก็ได้ สมมติคุยตกลงราคากับเจ้าของเสร็จสรรพบอกสินเลยว่าคุณสินครับเดี๋ยวตกลงราคาเสร็จเรียบร้อยวันรับรถช่วยเอารถไปทำเลย
ได้ครับ สบายมาก ใช่ เดี๋ยวผมจัดชุด Happy Meal ให้อ่า
นี่นะฮะแล้วพอถึงเวลาส่งรถให้คุณคุณได้รถไปเนี่ยหอมๆใหม่เอี่ยม
ใช
ฟิล์ม่ใสๆขับสบายๆ
โหรอรอ
เดี๋ยวเช็ค เช็คเครื่องให้ด้วยว่าสภาพแวดล้อมเป็นยังไง
อ่า ว่ามีอะไรต้องทำหรือมีอะไรที่ต้องเตรียมทำอ่า
อ่า ใช่ถ้าคุณมีงบเติมพวกของเหลวไปเลยจัดของเหลวรอบคันไปเลยนะถ่ายน้ำถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์
ใช่ ไม่เกินสองหมื่นหรอก
ชุดหนึ่งอ่าเบ็ดเสร็จไม่เกินสองหมื่นบาท
ไม่เกิน ไม่เกิน ไม่เกินสองหมื่น
แล้วใช้สบายเลยใช้ไปเลย
แน่นอน ใช่ ยาวๆ
แบบยาวๆนะฮะน่าน่าใช้มากนะครับราคากลางๆกันบางดี
อ่า ใช่ครับ ครับ
เดี๋ยวเราไปลองขับกัน
ได้ครับ เดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่า
รถมือสองสภาพดี เหมือนใหม่ของแท้ แนะนำบริการผ่านใจได้สบายทันสมัยทุกแนวทาง มาดูกันเถอะ
เรามาลองขับ Honda City Gen หก
ตี้
นะครับปี
ครับ
สองพันสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
อันดับแรกผมขึ้นมาบนรถคันนี้นะ
ครับ
ผมยิ่งย้ำเลยคุณผู้ชม คุณซื้อรถคันนี้คุณไปเปลี่ยนฟิล์มก่อนเลย ข้างหน้านี่มันเบลอหมดแล้วเนี่ย
<laughs>
คือฟิล์มมันพองตัวออกมาแล้วนะครับมันมันหมดอายุแล้วแหละ
ครับ มันเริ่มเป็นอะไรนะ เขาเรียกว่าเป็นเม็ดเม็ดเม็ดละ
ใช่
อ่า
ใช่ อันดับสองที่รู้สึกได้
ครับ
ตอนนี้คือช่วงล่าง
ครับ
ช่วงล่างนี้กึ่ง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 เลย คือมีความสั่นสั่นไหวอ่ะ
อ่า อ่าสะ
มีความไม่เข้าร่องเข้ารอยมีความหลวมอยู่ในตัวข้อต่อต่างๆก็
อืมสะเทือนสะเทือนหน่อย
ก็คันนี้น่าจะต้องดูแลเรื่องช่วงล่าง
ครับ
นะฮะแต่เครื่องยนต์ นิ่งสนิทเงียบดีแล้วก็อัตราเร่งดี
อ่า ครับ
คือ Honda City เนี่ยมัน แอล สิบห้า ตัวนี้เนาะ
ครับ
พออยู่ใน City อ่ะผมว่าอยู่กับ City กับ Jazz เนี่ยเหมือนเหมือนมันไม่ค่อยเหมือนกันนะ
มันคนละ setup ครับ
เออเหมือน setup มันคนละอย่างนะ
ใช่ครับเหมือนคนละ setup ครับ
คือ เราเคยขับแจ๊สอ่ะ
ครับ
เรารู้สึกว่าการเหยียบคันเร่งครั้งแรกเลยแบบสัมผัสแรกที่แบบแตะกระตุ้นออกไปอ่ะ
ครับ
แจ๊สมันจะออกนุ่มกว่านี้
อ่า
ไอเนี่ยพุ่งเลย
อ่า
คือสะกิดนิดเดียวพุ่งเลยมันเหมือนแบบอัตราการเร่งของคันเร่งไฟฟ้ามันไม่เหมือนกันอ่ะ
อ่าอ่า เขาเขาจูนเขา setup ไว้ไม่ไม่ให้เหมือนกันครับมันไอ้แจ๊สกับ
เออ
City เนี่ย ถึงแม้จะเป็น
ใช่
แอล สิบห้า เอ เหมือนกันแต่
ฮะ
character ในการขับไม่เหมือนกัน
ใช่
อ่า
นะฮะแอร์เย็นนะฮะสัมผัสได้
แอร์เย็น
ถึง
อ่า
ตัวน้ำยายังดีอยู่นะฮะ
ครับ
เบรกก็ดีอยู่นะฮะเบรกยังเบรกอยู่ดีอยู่เลยดูดดีปุ๊บปุ๊บดี
ครับ
นะฮะแต่ว่าพัดลม blower แอร์น่าจะต้องไปล้างซะหน่อยแล้วล่ะ
อ่าใช่ใช่
ผมว่าตอนนี้แอร์เปิดเบอร์สี่อยู่แต่ลมได้เท่านี้เนาะ
อ่า ครับมันเหมือนมันมันไม่กินลมเท่าไหร่ละ
เหมือนเหมือนต้องไปล้าง
มันต้องควรจะต้อง
ใช่ใช่
clean ทำความสะอาดมันซะหน่อยแล้วล่ะ
ใช่พัดลมมันน่า blower มันน่าจะหน่วงละ
ครับ
แต่ภายในสะอาดสะอ้านดีนะ
ก็
รถใช้น้อย
สะอาดดีครับ แต่ว่าอย่างเบาะเงี้ยครับเราก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็นเบาะผ้า
ครับ เบาะเป็นเบาะผ้า
ฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีคราบคราบที่เรานั่งเราอะไรอย่างเงี้ยครับก็
มันอมฝุ่น
ใช่ครับ อันเนี้ย
อืม
ซักได้ไม่ยาก
ซักได้ซักได้ไม่ยากเลยซักปุ๊บออกมาใหม่เลย
ซักได้ไม่ยากใช่ครับ หอมเลยซักปุ๊บ
เวลาซักก็ทำความสะอาดพวกแผงประตูไปด้วยเลยมันมีผ้าส่วนหนึ่ง
ใช่ครับ อยู่ในแพ็กเกจอยู่แล้วครับก็เรียกว่าเป็นสปาภายในก็
ครับ ครับ
แผงข้างเบาะ
ทำความสะอาดสักชุดหนึ่งเปลี่ยนฟิล์ม
อ่า
นะฮะผมว่าคันนี้ก็หอมฟุ้งใหม่เอี่ยม
ใช่เป็นรถที่เอาไปใช้งานได้ต่ออีก
พร้อมให้คุณใช้งาน ใช่คือซื้อรถแล้วรถมันวิ่งห้าหมื่นโลเนี่ยมันเหมือนมีมีต้นทุนอยู่ในกระเป๋านะ
นานๆครับ ครับ
ว่าเราขับแบบสบายใจได้อีกห้าหมื่นโลเลย
สบายสบาย
อ่าแต่ว่าช่วงล่างที่สัมผัสได้เนี่ย
ครับ
ผมว่ามันเกินห้าหมื่นไปนิดนึงมันเหมือน
อ่า
มันเหมือนคันนี้น่าจะขับลุยอ่ะขับแบบ
อ่า
เจอเจอตุ่มเจอลูกระนาดอ่ะ
คล้ายๆ
คือคือลุยอ่ะ
คล้ายๆภรรยาพวกเราครับ
คือไม่หยอดอ่ะ
สายรูด รูด
<laughs> อ่า
รูด
นะผมว่าผมว่าน่าน่าจะลุยอ่ะน่าจะสายลุย
ใช่ฮะ
เนี่ยฮะพอเราลงหลุมอ่ะคือมันเป็นปกติแหละของรถอีโคคาร์
ครับ
ที่ช่วงล่างมันจะมีเสียงดังกึ่งกึ่งอยู่แล้ว
ใช่
แต่เนี้ยในในความกึ่งอ่ะมันมีความหลวม
ก๊อกแก๊ก <laughs> กึ่งกึ่งก๊อกแก๊ก
มันมีความคลอน
อ่าอ่าอ่า
มันมีความคลอนอยู่ในจอยมันอ่ะเออเราก็รู้สึกได้นะฮะขับรถบ่อยๆเนี่ยกลายเป็นว่าเฮ้ยจับสังเกตรถง่ายมากเลยเออ
ครับ จับจับ feeling ใช่ใช่
นี่เป็นข้อดีนะนี่เป็นประโยชน์ของผมอย่างหนึ่งนะ
ครับ
คือผมขับรถทั้งรถใหม่รถเก่าในรายการนี้อะไรเงี้ยแล้วก็รถตัวเองก็มีตั้งสี่ห้าคัน
ครับ ครับ
ก็สลับใช้ไปมาไปมาเนี่ยมันทำให้เราอ่านลักษณะของรถง่ายมาก
อ่า มันมันจะมีข้อเปรียบเทียบได้
เออ
รถ segment นี้กับ segment นี้มันต่างกันยังไง
ใช่
อัตราเร่งอัตราอะไรยังไง
ใช่ ใช่นะฮะเดาอีกอย่างหนึ่งเจ้าของเนี่ยถ้าไม่เป็นผู้หญิงนะ
ครับ
ถ้าไม่เป็นผู้หญิงนะก็คือเป็นคนขับรถไม่เร็ว
เป็นน้องผู้ชาย
อ่า
ที่ขับรถไม่เร็ว
ไม่เร็วเป็นคนใช้คันเร่งน้อย
แต่รูด
อ่า
<laughs> ไม่เร็วแต่รูด <chuckles>
ไม่เร็วคือคือขับหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบตามปกติ
ครับ
แล้วใช้คันเร่งน้อย
ครับ
เพราะอะไรรู้ไหมฮะรถทุกคันเนี่ยกล่อง อี ซี ยู มันจะจำพฤติกรรมของการขับของเจ้าของ
อ่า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 จำ character จำ character
อ่า แล้วมันก็จะจำลักษณะการขับนั้นไว้แล้วพอเวลาขับเนี่ยมันจะเอื้อให้เราอย่างขึ้นมาคันนี้ผมเปิดคันเร่งเยอะหน่อยเมื่อกี้เนี่ยทางข้างหน้ารถว่าง
อ่า ครับ
ผมเปิดคันเร่งเยอะหน่อยนะ
ไปเลย
มันไม่ชินนะ
อ่า
ไม่มันตื้อเลย
เลิกเลิกลักเลิกลักทำตัวไม่ถูก
อ่ามันเลิกล่างเลยมันแบบเฮ้ยเจ้าของเดิมกูไม่เคยไม่เคยเปิดคันเร่งขนาดนี้เขาจะค่อยๆลินลินแล้วเพิ่มความเร็วขึ้นไปเรื่อยๆ
อ่าอ่า
อ่าถ้าเราเหยียบน้อยๆเนี่ยนะผมเหยียบน้อยๆนะผมเหยียบน้อยๆแล้วผมลินลินไปเรื่อยๆนะ
อ่า
ไหลขึ้นไปแปดสิบอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยเร็วเลยเห็นไหม
อ่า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 
เร็วเลยแต่พอสมมติผมเบรกนิดนึงผมเบรกนิดนึงผมเบรกนิดนึงแล้วผมกดเนี่ยผมกดค้างเลย
อ่า อ่า
change เกียร์ไม่เป็นเลย <laughs> เกียร์ออโต้นี่ kick down ไม่เป็นเลย
ไม่ได้ฝึกไม่ได้ฝึก change เกียร์
ไม่ได้ฝึกมาก่อนไม่เคยรู้พฤติกรรมนี้มาก่อน
แบบเอ๊ะต้องทำยังไงนะ change เกียร์ทำยังไงนะ
เออแบบเฮ้ยนี่มันเปลี่ยนเจ้าของใหม่แล้วไงวะ
<laughs>
<laughs> แต่ไม่มีปัญหาคืออันนี้เราเล่าสู่กันฟังว่าอย่างรถ
ใช่
Honda เนี่ยกล่อง อี ซี ยู มันจะเรียนรู้
อ่ามันจะมี learning ของมัน
อย่างตอนผมได้อ่า Honda Freed มาใหม่ๆจากพี่ชายผม
ครับ
แอล สิบห้า เหมือนกัน
ครับ
กล่องน่าจะตัวเดียวกันกับตัวนี้แหละ
อ่า
ผมก็ต้องขับอยู่ประมาณ สองสาม เดือนนะ
อืม
เปลี่ยน character มันอะ
ล้างสมองมัน
ล้างสมองมันบอกมันใหม่ว่าเฮ้ยเราเป็นคนขับแบบนี้นะ
อ่า
เราเปิดคันเร่งสั้นๆอ่าคือคือผมอ่ะเป็นคนไม่ชอบขับรถความเร็วคงที่
อ่า อ่า
ผมชอบเร่งแล้วก็ผ่อนเลย
อ่า
อ่าข้างหน้าว่างเร่งเร่งไปเลยเนี่ยเหยียบเข้าไปเลยฟืดไปหาเลยพอข้างหน้าเริ่มตันยกเลย
อ่า
เราจะไม่เลี้ยงคันเร่งให้มันสม่ำเสมอ
อ่าไม่กรอไม่กรอรอ
อ่าไม่กอคันเร่งเป็นคนไม่กอคันเร่งใช่ไหมเพราะฉะนั้นสไตล์การขับเรารถมันก็จะเรียนรู้
อ่า อ่า
ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
อ่า
อันนี้นี่ขอแก้ข่าวเรื่องแอร์ให้นิดนึงฮะเมื่อกี้เราเราไปโดนปุ่มเอาอากาศภายนอกเข้ามาครับ
เป็นไงฮะ อ้าวตายโหง
เนี่ยตอนนี้เราเราวนอากาศข้างในแล้วฮะเบอร์สี่เท่าเดิมมาแล้วฮะฉ่ำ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 
มาสิเท่าเดิม ลมดีขึ้นลมดีขึ้น
อ่าลมดีขึ้นฉ่ำฉ่ำอ่า
โอเค ลมแรงขึ้นลมแรงขึ้นลมแรงขึ้น
อ่านี่นี่แก้ข่าวให้แก้ข่าวให้อ่า
โอเคแต่แต่ก็เย็นนะตอนแรกขณะเอาอากาศภายนอกมายังเย็นอยู่เลย
ใช่ใช่ใช่เย็นฮะแต่มันไม่ฉ่ำอันนี้ฉ่ำกว่า
อ่านี้ฉ่ำกว่าอันนี้ฉ่ำกว่าดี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 พวงมาลัยก็ยังไม่มีอะไรนะครับมีมีอาการสั่นๆอยู่ด้านในแกนนิดนึงแต่ยังไม่มีอาการที่บอกว่าเสียก็ยังใช้ได้อีกผมว่าอีกหลายปี
อ่า อ่า ครับ อ่าไอช่วงล่างที่กุ๊กกักเนี่ยอาจจะเป็นแบบอ่าลูกหมากกันโคลง
ไม่น่ามีอะไร อ่าไปดูสักนิดนึงอ่ะ
ยางเบ้าโช้คอ่าเราจะดูอะไร
อ่า
item อะไรพวกนั้นนิดนึง
ใช่ถ้าห้าหมื่นกว่าโลผมว่ายางเบ้าโช้คยังไม่น่าไป
อืมอืมอืม
มันน่าจะเป็นพวกลูกหมาก
ลูกหมากกันโคลงอ่า
สองสามชิ้นแถวแถวปีกนกแถวแถวกันโคลงอะไรพวกเนี้ย
อ่า ใช่ใช่ลูกหมากกันโคลง
ใช่เพราะพวกเนี้ย Honda จะไปก่อนเพราะว่าเวลาเราเลี้ยวแล้วเราตกหลุมหรือเราอะไรเงี้ยจังหวะเปลี่ยนพวงมาลัยจังหวะ
ครับ
turn พวงมาลัยแล้วมันเป็นเนี่ย
อืม
มันก็จะเป็นอาการที่เราเจอบ่อย ขับดีขับดีเครื่องยนต์ยังดีอยู่แต่ว่าให้เขาเรียนรู้สักนิด
ใช่ฮะ
ถ้าคุณขับคันเร่งเดียวกันกับเจ้าของเดิมคุณก็จะไม่รู้สึกอะไรใช่
ก็สบายใช่ค่อยๆรินค่อยๆเติมเข้าไป
ใช่ แต่ถ้าคุณตีนหนักอย่างผมเนี่ยเปิดคันเร่งเยอะๆนะก็จะรู้สึกว่าแบบเอ้ยเรียนรู้หน่อยสิอะไรเงี้ย
เออ
kick down นะเปอร์เซ็นต์เท่านี้ kick down นะอะไรเงี้ยนะฮะโอ้ยถือว่าดีเลยคันนี้โหสภาพวิ่งน้อยมาก
แอร์เย็นเพลงเพราะ
น่าใช้นะฮะวิทยุวิทยุก็เป็นวิทยุเดิมเนาะมากับรถเนาะ
ใช่ครับเป็นบิวแล้วก็มีกล้องกล้องมองหลังอ่า
อ่ามีกล้องมองหลังขึ้นบนจอนี้เลย
ใช่ครับ
นะฮะเปลี่ยนฟิล์มฟอกภายในจบนะฮะ
ใช่ครับ เปลี่ยนฟิล์มฟอกภายใน
ราคาเท่าไหร่นะครับคันนี้
สามแสนสี่หมื่นห้าพันบาทครับสามสี่ห้าอ่า
นี่ เออสามสี่ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์
ใช่ใช่สามสี่ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์
นะฮะ กำลังดีเข้าใจง่ายๆสนใจติดต่อสินครับ
ครับผมสินค้าแอดดิกครับศูนย์เก้าแปดเจ็ดเก้าสองสี่สองสี่หนึ่งครับ
โทรมานัดดู
ครับ
เนื่องจากรถคันนี้เจ้าของใช้งานทุกวัน
ใช่ครับใช่
เวลาจะนัดกันต้องหาจังหวะเขาว่างนิดหนึ่งถ้าคุณอยากดูรถ
อ่า
ถ้าดูรถจอดไม่เป็นไรคุณไปดูตรงที่เขาจอดอยู่ได้
ครับ
แต่ถ้าอยากลองขับ
ครับ
คุณต้องรอจังหวะที่เขาไม่ได้ใช้งาน
ใช่ครับ
นิดหนึ่ง
ครับ ก็จริงๆจริงๆนัดผ่านผมได้เลย
นะฮะ
ผมก็จะประสานงานให้นัดวันให้ก็มาดูที่แถวแถวที่รถอยู่เลยล่ะครับอ่า
ครับ ครับ ครับ
ไม่มีปัญหา
นี่นะฮะ
ครับผม
นี่รถคันนี้แทบถ้าให้เดาอีกอย่างหนึ่งไม่เคยวิ่งทางไกลต่างจังหวัดเลย
ผมว่าน้อย
เพราะว่ารอบเครื่องยังไม่เคยมาถึงขนาดนี้เลย
อ่า
นี่ขากลับทางโล่งนะผมผมลองใช้ความเร็วสูงดูนิดนึง
ครับ อ่า
ผมรู้สึกเลยว่ามันบอกว่าไม่เคยอ่ะหนูไม่เคยเลยค่ะพี่ขับขนาดนี้หนูไม่เคยขับขนาดนี้มาก่อนค่ะ
เปิดเปิดโลกเปิดโลก
เปิดโลกหนูมากเลยค่ะนะฮะก็ไม่เป็นไรเรียนรู้ได้
ใช่ครับ
<laughs> เรียนรู้กันไปนะฮะฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับ
ใครมองหารถซิตี้คาร์
ซิตี้คาร์
ราคากลางๆแต่มีข้อดีคือไมล์น้อย
ครับ ไม่น้อย อ่า
สภาพโดยรวมดีนะครับมีทำสีนิดหน่อยแต่ไม่ใช่ไม่ใช่งานหนักนะฮะ
ครับ ครับ ใช่ งานแบบแผลเล็กแผลน้อยฮะ แผลเฉี่ยวชนอะไรเงี้ยฮะ
ใช่ แล้วคนทำเนี่ยเขาเป็นเจ้าของอู่เป็นเจ้าของรถเองด้วยเพราะฉะนั้นเขาก็ดูแลรถดีในระดับหนึ่ง
ใช่ใช่ ครับ
นะฮะยางก็ใหม่ไม่ต้องไปเปลี่ยน
ใช่ ยางใหม่ยางใหม่
แอร์ก็เย็นมีแค่เรื่องช่วงล่างฟิล์ม
อ่า
ภายในที่ต้องฟอกสามอย่าง
ที่ต้องปรับปรุงอีกนิดนึง ใช่
ผมสแกนมาให้เรียบร้อยสนใจติดต่อน้องสินนะครับ
ครับ ครับผม
ครับผม
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รถมือสองสภาพดี เหมือนใหม่ของแท้ แนะนำบริการผ่านใจได้สบายทันสมัยทุกแนวทาง มาดูกันเถอะ